หรอน้องยุ้ยเหรอ
สวัสดีค่ะยุ้ยเอ็มใช่แล้ว
ใช่ไหม โอเค เล่นเกมกันนะตาหนึ่งโอเคไหมยุ้ย
เล่นเล่นแล้วยังไงต่อ
เล่นแหลงไงแล้วก็เรามีการท้ากันด้วยให้ความสนุกมันนิดนึงโอเคไหมอุ้ยยุ้ยยุ้ยยุ้ยอุ้ยใช่ละ <laughs> พี่ท้าเราอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปเล่นกันในแรงแล้วก็แข่งกันคิวไงถ้าเกิดว่าใคร kill ได้เยอะกว่าชนะถ้าเกิดว่าพี่ kill ได้เยอะกว่ายุ้ยอ่ะพี่จะให้บัตรเป็นชื่อเราแต่ถ้าเกิดว่าเราคิวแพ้พี่อ่ะยุ้ยมีดบาดแบบเซ็กซี่เซ็กซี่สักหาทีได้ไหมล่ะ
ได้
ได้รับคำท้านะ
ได้ ได
<laughs> โอ้เคโอเคยุ้ยจะเปลี่ยนตัวแต่งตัวอะไรใหม่ไหม
เอ๊ะแต่งตัวอะไรดีอ่ะ
ไม่รู้แล้วแต่หรือว่าเริ่มเลยเริ่มเลยไหมล่ะหรือว่าเราจะแต่งตัวก่อน
เริ่มเลยก็ได้ค่ะ
อ่าเห็นไหมพี่แต่งชุดฉลามมาเลยวันเนี้ยเพราะว่าฉลามอะมันชอบงับคุณแต่ผมอะชอบคุณงับ ยุ้ยตลกกับมุกพี่เลยดิยุ้ยอย่างเงียบสิยุ้ยพี่บักหรือเปล่าวะเนี่ยยุ้ยได้ยินพี่ไหม
ได้ยิน
เฮ้ยเราปิดไมค์ทำไมเราอย่าปิดไมค์โอ้ยทำไมไม่มาเล่นห้องพี่เน็ตแรงปิดเน็ตห้องพี่แข็งโป๊กด้วยยุ้ยเน็ตเราไหวไหมเนี่ยไหวนะคุยได้ไหมเนี่ยเราเปิดไมค์ตลอดนะมายุ้ยคิดว่าชนะพี่ได้ไหมเฮ้ยเราได้ใส่หูฟังไหมเนี่ย
ไม่ได้ใส่หูฟัง
เฮ้ยมีหูฟังไหมอะใส่หูฟังดีกว่าพี่ว่า
หนูไม่มีหูฟังอ่ะหนูไม่ได้ซื้อหูฟัง
เอา
พี่ซื้อหน่อยไหมล่ะ
ได้ทำไมจะไม่ได้ล่ะแต่เราต้องมาเอากันนะมาเอานะมาเอาเองนะ
โอ้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวเมียพี่กระทืบขึ้นมา
ไม่มาเอาหูฟังเองไง
ไม่ได้อาบน้
เฮ้ยเรายังไม่ได้อาบน้ำเลยเหรอเนี่ย
ำยังไม่ได้อาบน้ำครับ
โอ้โหกี่โมงแล้วเนี่ย4 ทุ่มจะ5 ทุ่มแล้วเราไม่กลัวผีเหรอ
เฮ้ย มันคนนอน
เราเคยไหมอาบน้ำตอนมืดๆเนี่ยแล้วก็เวลาเราถูสบู่เราก็จะหลับตาใช่ไหมแล้วเราก็จะแบบเสียวๆหลังอ่ะเคยไหม
ใช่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 หนูเคย
เออเพราะอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวเล่นกันเสร็จนะเราวิดีโอคอลมาหาพี่เวลาเราแบบอาบน้ำหลับตาอะไรเงี้ยพี่จะดูผีให้
โอ้ย
<laughs> บ้านเรามีกรรไกรไหมเนี่ย
มีค่ะ
เอออาบน้ำดึกแบบเนี้ยเอากรรไกรไว้ใต้หมอนนะ
ทำไมอ่ะ
เอ้าเราจะได้ไม่ห่างกันไกล
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เล่นเกมดึกก็ตื่นสายไปทำงาน
เฮ้ยเราอยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับเพื่อน
อยู่กับเพื่อน
แมนเล่า
เพื่อนผู้หญิงหรือเพื่อนผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะ
อ๋อแล้วเรานอนด้วยกันเหรอ
นอนคนเดียวค่ะ
อ้าว
เพื่อนมาเล่นด้วยหนูเหงา
อ๋อแล้วทำไมเพื่อนมันไม่รู้จักกับวงกับบ้านอ่ะ
เพื่อนอยู่หอเดียวกันแต่แค่อยู่คนละ
อ๋อ <laughs> เพื่อนเราจะด่าพี่แล้วเนี่ย
ได้ยินหมด
<laughs> ได้ยินหมดด้วยเหรอ
ให้หนูไปนอนเนี่ย
อะไร
หนูไม่ยอมให้เพื่อนเพื่อนจะไปนอน
มันไม่ยอมให้หนูไปนอนไม่ยอมให้หนูไปอาบน้ำด้วย
เอาเราอาบน้ำพร้อมกันเราเคยไหมอยู่หอด้วยกันอาบน้ำด้วยกัน
ว่าเคยเขิน
เฮ้ยต้องลองนะพี่ว่า
ต้องนอนกับใครอ่ะ
ไม่ก็ลองอาบน้ำกับเพื่อนเราไง
ไม่เอาเขินเดี๋ยวก็ไปจับนมกันดิ
<laughs>
ไม่มีตัวเลยอ่ะอยากเจอตัวจังเลยอ่ะ
เออจริงด้วยว่ะลืมไปเลยมัวแต่เก็บของบ้าแข่งกันคิวดีกว่ารีบไปคิวก่อน
ล่าคิวดีกว่าหายที่ต้องชูปหรือนะ
ชุบเราสัญญากันว่าถ้าเกิดมีคนหนึ่งคนใดตายต้องชุบโอเคไหมไม่โกงกันนะเฮ้ยแม่นละกาอย่าบอกว่า
แม่
อย่าว่า
เออเฮ้ย
แกเสียงนี้
มู
หนู ลาวนะ
อะไร
ได้หนูเบาเหลา
แล้วเอาแล้วเจ้าหมูน้องฮู้ได้ไงว่าแอ้คนเหนือ
อ๋อน้องเป็น น้องเป็นอยู่
ญาติอยู่ลำปาง
อ๋อเอาเพื่อนเรามาคุยหน่อยดิคนลำปางอ่ะ
เราคุยดิคุยดิคุยรู้เรื่องอะ
ไม่เขาไม่ได้อยู่ลำปางหลายปีแล้วพูดไม่ได้
ไม่พี่จะถามเฉยๆเราอยู่ลำปางใช่ไหม
ยายอยู่ลำปาง
เออเราก็เคยอยู่ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
เออมันพี่ได้ข่าวมาลำปางมันมีแอปเปิลพันหนึ่งที่มันเป็นแบบแอปเปิลพันสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมมันชื่อพันแอปเปิลอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่า
มี
ไม่รู้
มันอยู่ลำปางอ่ะเราต้องรู้ดิมันชื่อพันธุ์อะไรมันเป็นแอปเปิลพันธุ์ลำปางพันธุ์พิเศษอ่ะมันชื่อพันธุ์ว่าเปิ้ลเปิ้ลฮักตัวนะ
อู้
<laughs> กว่าจะเล่นมกจบได้
ใคร
<laughs> อุ้ย
ใคร
ลิ้นพี่เป็นไรวะวันเนี้ยยุ้ย
พี่เป็นคนไง
ลิ้นไม่ดีเลยว่ะยุ้ยเอาลิ้นมาแลกเลยดิ
อะไรนะอะไรนะ อะไรนะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อุ๊ยตกใจหมดเลย
อ่าแล้วเอาจริงถามสเปคยุ้ยก่อนยุ้ยชอบผู้ชายแบบไหน
ชอบผู้ชายอบอุ่นชอบผู้ชายอุ้ย
อุ่น อุ้ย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 ข้างหลังข้างหลัง
รู้ความ
เอ้ยพี่ได้พี่ได้ <laughs> หนึ่งคิวแล้วนะโกงยังไงวะมันยิงพี่แท้ๆเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้ามีข้างหน้ามี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโกงตรงไหนพี่ยิงมาตั้งนาน <laughs> สองคิวแล้ว
พี่โกรธอ่ะ
ไม่ได้โกงเลยไม่ได้โกงเลย ยุ้ยยุ้ยยุ้ยต้องช่วยพูดดังๆหน่อยนะไม่งั้นในคลิปมันจะไม่ได้ยินเสียง
หนูพูดดังแค่นี้อ่ะ
<laughs> อะไรนะ
มันดึกแล้วขอนอนกันหนูพูดดังได้แค่นี
เออไม่ใช่เราพยายามเอาใกล้ๆปากเราหน่อยแล้วกันนะ
้ โอเคค่ะ
ว่าแต่ยุ้ยเป็นคนลาวเหรอ
แม่นจ้า
อ๋อแล้วมาเรียนที่ไทย
ไอภาษาถิ่นนะบ้านหนูอาจจะพูด ภาษาลาว
อ๋อแต่จริงๆแล้วเราเป็นคนจังหวัดอะไรอ่ะ
แต่ พิษณุโลก
พิษณุโลกอ้าวก็อยู่แถวๆนี้เองนี่พี่โลกพี่โลกแล้วพูดลาวได้ไงวะพี่
อ๋อแต่ละหมู่บ้านพูดไม่เหมือนกัน
อืมเหรอพี่โลกนี่จริงๆแล้วมันอยู่ภาคอะไรมันคือภาคอะไร
แต่ตอนภาคกลางตอนบน
เออมันคือภาคกลางใช่ไหมพี่โลกอ่ะ
ใช่ภาคเหนือ
อุ้ยจบแล้วจบแล้ว
ไหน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 อย่ายิงมันมันไม่ดี ยุ้ยอย่ายิงมันยุ้ยยุ้ยยุ้ยอย่ายิงมันอย่ายิงมันยุ้ยยุ้ยยิงคนมันบาปนะยุ้ยไอ้นี่เป็นคนว่ะไม่ใช่บอทนะเนี่ย พี่หนีก่อนดีกว่าเดี๋ยวพี่ตาย <laughs> เฮ้ยยุ้ยตายนะระวังนะพี่ชุบ
มันอยู่บนหลังหนูเห็นแล้ว
หนูจะตายหรือมันจะตาย
หนูว่าเราจะตาย
<laughs> ยุ้ยยุ้ยเจาะไอ้บอลมันดิยุ้ย ยุ้ยเจาะไอ้บอลมัน เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยยุยหลานว่ะ
ไม่ได้รับครับช่วยเห้ลือ
โอ ยุยหลานโกงไม่ได้แล้วเนี่ยได้กี่คิวแล้ว
ที่สามเจียว
เฮ้ยเท่ากันแล้วไม่ได้ <laughs> พี่ต้องการให้เรามีดบาด
ก็ สุดกับหมด
แล้วงี้เราอยู่กับเพื่อนอยู่กับหอด้วยกันมีแบบมีไหมแอบชอบผู้ชายคนเดียวกันอะไรเงี้ย
ไม่มีเพื่อนแฟนแล้ว
อ๋อเราก็เลยแอบชอบแฟนเพื่อนนั่นแหละใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่
เฮ้ย <laughs> ทำเพื่อนเขาทะเลาะกันอีกกู
เอาไข่มาทำไมล่ะ
เราไม่ได้อยู่กันสองคนเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ไอ้เพื่อนก็แวบไปแวบมา
อ๋ออยู่กันหลายคนเลย
ใช่หนูไม่ได้ล็อกห้องไงใครจะเปิดเข้ามาก็ได้
โอ้ยพี่ชักอยากจะเป็นเพื่อนเราแล้วสิ
<laughs> เฮ้ยคนเหลือ14คนเองอ่ะโอ้โห
เฮ้ยได้คิวแล้วเว้ย <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ต้องหาคิวเยอะๆเดี๋ยวแพ้ยุ้ย
ถ้าเกิดเผลอล่ะ
ถ้าเกิดเสมอเหรอถ้าเกิดเสมอถือว่าพี่แพ้อะ
เอ้ย
พี่ต่อให้เราเลยเนี่ยแต่ไม่เสมอหรอกนะอีคิวแล้ว <laughs> มันต้องมีอีกมันต้องมีอีกเอ้ยคิวแล้ว <laughs> อุ้ยคนอุ้ยเชี่ยกูนึกว่านักแข่งโปรลีกไอเวนมึงจะคมขนาดนี้มาเลยมา
คน
โอเค โอเคเอาแล้วว่ะเหลือกี่คิววะเนี่ยอุ้ยเชี่ยไอ้บอ อุ้ยเชี่ยตายตายยุ้ยชุบพี่ด้วย <laughs> ยุ้ย
แก
ยุ้ยไม่ยุ้ยอย่าโกงยุ้ยต้องชุบพี่ยุ้ยเอายุ้ยก็ตาย <laughs> เฮ้ยยุ้ยมาดูสกอร์กันปั๊บ2-6นะยุ้ยแพ้นะโอเคยังไปข้างนอกก่อนเอ้ยไปข้างนอกก่อนไปข้างนอกก่อนมายุ้ยมายัง
เอาใหม่ได้ปะ มาแล้ว
มาเอาใหม่หรือไม่เอาใหม่เราค่อยว่ากันแต่ครั้งนี้เราแพ้พี่ละตามสัญญาเราแพ้มีดบาดเซ็กซี่เซ็กซี่5 ทีนะจ๊ะ
5 นาทีเลยเหรอ
เอ้ยต้อง5 ทีรวดสิ
ยังไงอ่ะพี่ทำไม่ทำให้ดูตัวอย่างก่อนดิ
อุ้ยพี่ทำมันจะไม่น่าฟังเท่ายุ้ยแล้วสิอ่ะนะยุ้ยนะ5 ทีรวดเลยนะทีเดียวถ้าทำดีๆชุดเดียวจบแต่ถ้าไม่ดีได้เอาใหม่นะ
เอาแบบ เอาแบบมีมะนาวด้วยปะ
เอ้ยมันต้องมีมันหนาวด้วยมันต้องเผ็ดๆด้วยนะใช่ไหมล่ะ
โอ้ยพูดไม่ออกอ่ะเดี๋ยว
ตั้งสติหายใจเข้าลึกๆลูก1 2 3เอา อะไรเนี่ยหายใจเข้าลึกๆลูกหายใจเข้าลึก
พี่ต้องเงียบนะพี่ห้ามพูดเลยนะ
ๆอ่ะงั้นพี่เงียบเลยนะเราพร้อมเราทำมาเลยนะ
เอ็มเงียบนะ
อ่ะ
เอ็มเดี๋ยวนะ เงียบนะเงียบนะ
เงียบเงียบเงียบเอ็มเงียบเอ็มเอ็มเงียบ
เออไปอยู่ไกลๆเอาแล้วนะ
เออ โอ้ย
เอาแบบพี่บาทแบบเล็กๆหรือว่าพี่บาทใหญ่ๆอ่ะ
มันต้องใหญ่นะครั้งเนี้ยแผลมันใหญ่มันเป็นอีโต้พี่ลดให้เราอะเหลือ3 ทีพอ
แบบนี้เหรอ
เออ
เออ
ตายตายกูตาย เอาดีๆยุ้ย
ไม่ หนูทำไม่ได้
ยุ้ยมันเป็นการลงโทษกั้นใจทำ3
ใช่
ทีจบพี่ลดให้เราแล้วเนี่ย
หนึ่งที
2 ทีอ่ะครึ่งครึ่งหนึ่งสองสาม
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยปวดหัวโอเคโอเคพอเหอะพอเหอะพอละพอละโอเคโอเคยุ้ยขอบใจมากวันนี้เออวันนี้สนุกมากเลยวันหน้าถ้าเกิดแบบเราไปคิดอะไรได้แบบอยากจะมาท้าพี่อยากอะไรเงี้ยทักพี่มาได้เลยนะโอเคไหม
ไม่ไหวแล้ว โอเคค่ะ
เออทักมาเลยเด้อแบบเอ้ยพี่หนูอยากท้าพี่เล่นนี่ แบบนี้เดี๋ยวหนูยอมทำแบบนั้นให้อะไรเงี้ยว่ามาเลยเด้อ
โอเคค่ะ
โอเคยุ้ยฝันดีนะบ๊ายบายฝันถึงพี่ด้วยบอกเอ็มด้วยบอกเอ็มด้วย
โอเคค่ะ เอาบอกเองว่า
ฝันดี
จ้าจ้า
โอเคน้องบ๊ายบายบ๊ายบายทั้งคู่เลยเฮ้ยหรือว่าเราให้เอ็มมามีดบาดแทนเราอีก2 ทีไหม
เอาดิเอาดิเอ็มเอาดิเอาดิเมื่อกี้เอ็มบอกว่าจะให้ทำแทนไหมอย่างเงี้ย
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยเอ็ม
บอก ใช่
เฮ้ยเอ็มน้องรักจัดไปลูก โอ้โหเสียงเอ็มมันซะน่ากลัวเลยเอาเอ็มมาทำโชว์ยุ้ยเขาไปหน่อย
เอา เอา
เอาแบบไหน
2 ทีแบบอีโต้ฟันมือมีดบาดกำลังกินส้มตำเผ็ดๆอยู่ด้วย เราปวดขี้หรือเปล่าลูก <laughs> โอเคโอเคเอ็มยุ้ยขอบใจมากบ๊ายบายบ๊ายบายฝันดีฝันดีมาเล่นกันใหม่มาเล่นกันใหม่นะบ๊ายบายบ๊ายบาย